ค้ำบ่อยู่เลยฮะ ต้องเอาไม้ด้ามค้ำไว้ skill มันต้องหลายเติบเรือ อาศัยความคุ้นชิน เอาคือ <laughs> สิออกยังไง บ่ของปลาเลย ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสสักครั้งในชีวิตไหมครับได้สัมผัสปลาใหญ่เหมือนลุงน้อย ใส่เบ็ดในถีบนะ ไม่ใช่อะไรขี้เกียจเหนื่อยแล้ว <laughs> ดูใน Google แบบวางแผนไว้สัก7 กิโลนะ100 หลัง <laughs> พอเข้าจริงจริงไม่ถึงกิโลเมตรเลย
เฮ้ยได้เลย
ประมาณ1 กิโลเมตรละบอกแล้วถึงโค้งไม่กิโลเมตรกว่า2 กิโล
คำดักเขาเจ้ามาลำ
ดินแห้งเลยไหม เสียวเลย
หนานี่โอ้
โอ้มันเริ่มหนัก
เขาเจ้าไปกว่าใส่หญ้าใส่นี่
โอ้บักไอ้
เขา
ฟักข้าวตัวนี้
เออฟักเขา
โอ้ของพี่น้องเขาเนี่ย มันสุกไป
ก็มีก็มี
เหลืองๆกันที่มันสุกละ
แบบ
มันสีแดงๆไว้นะมันสุก
เดี๋ยวสีเหลือง
เอาเนี่ยมองนึงไง
บ้านเฮาสวนนี่
นี่ก้อนมันสิเข่าไซเขาเจ้า
เพื่อนใคร
โอ้สูใส่ลอยหลังเนี่ยมันบ่ใส่เบิดมือพอดีฮะ
เบิดมือครับ
ลุงหน่อยเบิดมือแล้วใส่200หลัง บ่อุ่นใจแต่หมองมัดนี่แหล้ว <laughs> เสือกมันสั่นพอนั้นบ่ เสือกมัดมันสั่นพอนั้นบ่ เออนั่นแหละ
โอ้จังไดก็บ่ถอนเลยนะ
วะ ที่ไปเหลือก็ยังว่าคันหัก
คันหักมันดึงไปเกาะ
ที่เราได้นี่ คันมันไปน้ำเบิดเลยเด้มันถอนทุกหลังเลยเด้ ก็ยังว่าคันมันเอามาซู้ไว้ให้ดีดเขาดีดเบ็ดเขาปากป่าเสือ ไอ้ที่ซอยเลยแท้ก็คือเสือกคน เอาลังเลย อ๋อเดี๋ยวให้ตั้งหลักกันหน่อย ฮะ บาลานแล้วมันมา
มา มาเลยมา
ลังนี้บ่ได้ ลังเนี่ยลังเขียวๆเนี่ย นั่นแหละ แบง
ไปร้านนี้
ลังนี้มันของเลยนะ ของฮอตเสือก แกเสือกมึงเลยวะ โอ้กูปวดเอวนะ ขึ้นก้อนน้ำเขาเรือจมแล้ว โอ้ปวดเอวแบงอันนี้ก่อน เอาแม่น่ะไอ้ฟังหน่อย วิดน้ำออกก่อน
เขาเกิดมันตัด
จับไว้เด้อ ฮะ เขิบมาเลย เขิบกูได้ดาวไหมแล้วเนี่ย อุปสรรคเยอะแยะ ปัญหาเยอะแยะ ต้องมีครั้งแรก เสียไปลง เอาจมเอาไปเบลเลยนะเดี๋ยวโอ้บ่ทันได้แก่ดักข้างดักไปเลย เอาแก่นะ นี่จมแล้วเนี่ยเดี๋ยวโอ้มึงมันก็นอกกู มันไป เอาเรานั่นล่ะถุงนั่นเปียว
ลุงอยากไป
เดี๋ยว หยับไปได้มันต้องทวง อ๋อหยับออก เอา เนี่ยคันอันนี้บนบ่ฟูสำหรับจม คันไม้ผักเกษตร ตัดเอาแต่ดงเบ็ดกับลูกหมุนคืนพอ
เปียกบ่เลย
บัว เสือเอาอันละ120
ก่อนนึงอ่ะ
เมื่อยแก้ว อยากเกิดเมื่อยพอแห้งละ โอ้วิดน้ำออกดีๆกัน น้ำอีเต็มเรือแล้ว
นี่คือมันกำลังต้มแซ่บ
กำลังแกงใส่วุ้นเส้น
ต้มเขียดปลาดุก มาเลี้ยง
ที่หัวอาหารแล้วมันยัดหัวอาหารย่างคักวะ กูบอกว่าสิมาเอาวันศุกร์ <laughs> มีแต่ตัวอ้วนคอรอเคเลย
อ๋อเนี่ยนี่แหละก็ดีป่ะ
ใครเอาเลยเล็ก
นี่ตัวนี้วันนี้ก็
อะไรตัวนึงอ่ะ เอาเสียบไปเลยเนี่ย เอาไปเลยไปพูดละ โหว่าเขาเอวนะ สองตัวบนนี่
เอาไว้นะก่อน
เอาไว้เนี้ย ไปแก้ปลายมันแล้วกระจายอันนี้กัน แก้ปลายข้างใน อันนั้นถือเอา แบ่ง balance
หัวหลังฮะนะ ยังไง
มา จับขึ้นมาทีละลำ สองลำ เอาอันนั้นเอาไกลๆก่อนนะ เอาสอดกันเอามา
โอ้เป็นตาหักใช่ปะ
หักเอาแต่เสือกไงวะ โอ้ถือกล้องกู <laughs> ดีมันกันน้ำอยู่
ส่วนมันไปข้างหลัง
แต่ถ้าจมน้ำบ่อยู่มีแอนบ่ได้เอาแนวปิดนี่มาทริปทุลักทุเล ทุลักทุเลทริป ทุลักทุเลทัวร์ พายถนัดเลยมัน เกาะมือเลย เอา ไปดิ เอา ฟังพี่ป่ะเนี่ย ได้ปะ ได้ปะ โอ้ขวบ ปลาตกขวบ ของกันนะ บอกของไป สอดลงดีๆก่อน อ๋อ ทุลักทุเล ได้ปะ
ปลา
ฮะ คล้องกันปะ มาฟังนี้ เชบัลลัน
รับมัน
นี่หลุดปะ ครับตัวแรกครับ โอ้โหตัวแรกในชีวิตเลยนะครับเนี่ย ผ่านนัดกำลัง ปลด คุมปลดอยู่
มันไม่เขียววะเนี่ย
บัว มันโคตรตื่นเต้นเลยแต่ปลาข้าวไม่ได้จกเลย ปลาข้าวครับมือขาดจะเปลี่ยนเงี้ยไปพร้อม
มันอย่างไร
โอ้สุดยอดแท้วะ ตัวแรกในชีวิตครับ คุ้มค่ากับการรอคอยกับการแสวงหาจริงๆครับ กว่าจะได้เรือกว่าจะได้เบ็ดแต่ละคัน
มันใช่อย่างไรใช่บท
นี่หูเนี่ยหูน้ำกุน เพราะมันเอาวางไว้ซื้อ เอามาไปทางไว้ ปลดได้ปะ
เลย
ปลดเปลี่ยนเงี้ยครับ
โอ้ ปวดหนักจัง
ปลดยากเป็นตรงนี้ต้องเอาครีมป่ะระวังมือเลย ได้ปะ
เลย
ห้อยปากแล้วปะ โอ้ระวังหลุดเลย โอ้ยประมาณ3 โลครับ3 กิโลครับตัวนี้โอ้ยเรือจะจม โทษจับกูตกน้ำเลยบ่คุ้มค่าเลย หลายหมื่นนะเว้ย production
โอ้ยดีที่เด็ดครับที่เด็ด
โอ้ยสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยตายตายบรรลาดได้ไหมล่ะเดี๋ยวกูทายกัน โอ้ปลากดคังตัวแรกในชีวิต
ที่เด็ดครับโอ้ยอย่าให้มันโดดออกเยอะเอาของขาเนี่ยเลย
โอ้ เอาไปฟังมึง เออตึงไป ปักกูซะละ เงี้ยงมันปักเป็นหรือเปล่ามาเลย
เอาลองลองจ้ะ
สุดยอดครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรกในชีวิตครับโคตรตื่นเต้นเลย <laughs> โอ้ขอโทษนะครับมีเท้าด้วย ไม่รู้จะเอาเท้าไว้ไหนมันแคบครับ โอ้ยคุ้มค่ากับการแสวงหา อ๋อเปลี่ยนเนี้ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ดึงเสือกไม่เอา เอาคันที่เหลียวบ่เห็นนี่บ่แม่นเลยดิ
บ่แม่น แต่ว่าได้ยินเสียงกอไผ่ลั่นปุ๊เมื่อกี้ว่าแม่นดึงอยู่
สุดยอดจริงครับตัวแรกในชีวิตเลยครับเนี่ย กดคังแม่น้ำน่านครับ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ไซส์ประมาณ2 โล ถึง2หรือเปล่าไม่รู้
โอ้เกือบไพ่ไก่กัน
แค่นี้ ไม่รู้ว่าถึง2 โลหรือเปล่า ต้องให้ลุงน้อย คันนี้ผมก็ไม่เคยชั่งไม่เคยเห็นตัวเป็นๆอย่างนี้ครับเห็นแต่หยุด
บ่ทัน
คลิปของลุงน้อยครับ เอาไพ่อีกไหม
ทำไมไพ่ ไม่ไพ่เลย
<laughs> โอ้ทรงคืออยู่ไพ่ ต้องใช้แรงวัยรุ่นแล้ว
มันต้องเอาขาลากไปด้วย
ผม โอ้สุดยอดเลย มา บ่เนี่ยกูปักบอกปักนี่อันนึงวันนะ
ไม่ได้ปักหั่นกับปักนี่
อ๋อปักนั่นนะ มิดจีเรียนบ่นะ คันนั้นไม่มีวี่แววเลยครับ อ๋อมันคือขึ้นไปครับอ๋อพี่ปลายมัน อยู่ฝั่งนี้ บ่มีบ่ต้องตรวจ ทำบ่ดึง นั่นของ ของยาไม่ค่อยติดเด้ ไปค่อยไว้ละ
ยังไปห้องเลย
โอ้ยตัวแรกในชีวิตครับ ใช้ประมาณโอ้ ไม่งั้นเดี๋ยวโทรศัพท์กู เห็นปะ ฮะ